กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมเฮียหยงปันปั่นอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาเจอกันที่หน้าเกม Caishen Win นะ วันนี้ผมจัดทุนไปที่ สามพัน บาทนะ จัด bet เริ่มต้นไปที่ สี่สิบ บาทแล้วกันฮะ จัดไป สามสิบ หมุน
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger,
ฝากเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
step. I've been flying from town to town, from London to
อ่าโหยสวยครับ สิบ
I've been all around
อืม จัดแยกไปอีก สี่ บาท
trying to protect your soul.
อ่า สิบแล้วนะ ได้มา แปด บาท
Tonight, we will fly above the sky. We are heroes tonight.
อ่า สวยฮะ จัดไปฮะ สิบสอง บาทไปดิ
We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
โอ้โห เงียบจัดเลยนะ
Dynamite, ready to explode
อ่า ได้อยู่ฮะ
I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear.
อ่า สวย สิบหก บาทไป โอ้โห scatter โผล่มาทุกรอบเลยนะ แต่โผล่มาแบบว่าทีละตัวสองตัวนะ สองตัวอีกแล้วนะ โอ้โห เมื่อกี้ โอ้โห scatter มาสองตัวอีกแล้ว เทอร์โบไปเลยนะ อ่า ดอกนี้สี่สิบสี่บาทไป อ่า สวยครับ โอ้โห ดอกนี้ อ่า วายช่องสอง โอ้โห ช่องสามไม่มีอะไรเลยนะ มาฮะ สามสิบหมุนเหมือนเดิม อ่า ดีฮะ โอ้โห คิงน่าจะช่องสองนะเมื่อกี้ แต่ไม่ได้ อ่า ได้คิวมาสิบหกบาทนะ อ่า สวยฮะ จะไปสี่สิบแปดบาท มีสวย โอ้ย ดอกนี้เก้าสิบหกบาทไป เอ้ย จะไปยี่สิบแปดบาท โอ้โห ซองแดงไม่มาช่องแรกนะ
Above the sky. We are heroes.
อ่าสวยฮะ
Now,
อุ้ย
yeah.
โอ้ยน่า จะได้ A ช่องสองนะเมื่อ
I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
กี้
I've been all around the globe trying to protect your soul.
มาวายช่องสองแบบนี้ต้องสวยแหละ อ่าจัดไปสี่สิบสี่บาท
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating.
หวา scatter มาแค่ว่าทีละตัวสองตัวเองนะ
I'm waiting and always hesitating.
สองตัวอีกแล้วนะเมื่อกี้
Kryptonite desires set my heart afire.
นี่สองตัวอีกแล้ว โอ้โห
Heart on fire.
มาฮะสามสิบหมุน
Set my heart afire. Yeah.
อ่าจัดไปหกสิบสี่บาท อ่าสวยฮะ อ่าจัดไปฮะเก้าสิบหกบาท อืมจัดไปอีกร้อยยี่สิบ อืมจัดไปอีกสี่สิบ
With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop that thrill.
อ่า scatter มาสามตัวแล้วนะ
My bones crave your skin,
ตัวที่สี่ต้องมาแล้วแหละ ยังไง โอ้โหอ่ายังพอมีลุ้นอยู่นะ
temptation whipping, mistakes ignite the silence.
มาไหม อ่าสวยฮะโอ้โห
Nightmares creep while you and me repeat.
มา ขอปั่นเพิ่มหน่อยนะ
This bittersweet heat is suffocating.
อ่าสวยฮะ มา เราเพิ่มตัวคูณกันหน่อยนะ
Waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire.
อ่าขออีกสักหน่อยแล้วกัน
Heart on fire.
สวย โอเค พอแล้วฮะ ไปกัน
Set my heart afire.
free spin สิบครั้งนะ กับคูณสิบสอง มาฮะ ดอกแรก อ่า สวย ห้าร้อยเจ็ดสิบหกบาทไปดิ อ้าว โอ้โห ดอกนี้ฮะ ห้าพันไปดิ เอาหุ้ย โอ้โห scatter โผล่มาสามตัวนะ ตัวที่สี่ยังไง โอ้โห จบเลย โอเค super mega ไปที่ หกพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก บาทนะ อ้าวโอ้โห วายมาเป็นแถวอีกแล้ว อ่าสวยฮะ อ่า มีอีกปะโอ้โหไม่มีนะ super mega win ไปที่ สองพันแปดร้อยแปดสิบ บาทนะ มาสวยฮะโอ้โห เข้าทุกดอกจริงๆ big win ไปที่ เก้าร้อยสิบสอง บาทนะ มาสวยโอ้โหวาวไปนะ สี่ครั้งนะ อ่าดีฮะ โอ้โหยี่สิบสี่บาทเองเหรอ เฮ้ยหนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาทไปดิ โอ้มาฮะดอกสุดท้าย ว่าวไปดิครับ โอเคครับผมว่าผมได้กำไรพอสมควรนะผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ส่วนคำถามท้ายคลิปนะครับมีว่าผมปั่นเบ็ดเท่าไหร่บ้างและกด auto สามสิบกี่ครั้งตอบคำถามได้ที่กลุ่ม Telegram ได้เลยนะครับ